สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไป ค่อยๆตอบคำถามของดาบมาไกลที่พยายามจะอธิบายเอาความเป็นตำรวจมาอธิบายเรื่องเบื้องพยานหลักฐานการสืบความคิดเห็นการตีความการวินิจฉัยอะไรทั้งหลายเดี๋ยวเราไปทีทีละข้อทีละข้อกันค่ะ
พี่สมพี่สมจิตสวัสดีนะคะ อยากให้พี่หลวง เรื่องที่จรพูดว่ามันหนีไปแล้วตอบ ตอนไปเจอศพน้อง เออมันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขาคุยกัน อ่าสันนิษฐานอ่าว้าวุ่นแบบว้าวุ่นว่าเอ๊ะใครมาพาน้องไป เออใครมาเอาน้องไปไหนนะ เออสันนิษฐานว่าบ้านน้าคนหนึ่งอยู่ในบ้านมะนาวก็ลุงพลก็พาไปไปตามที่บ้านนั้นก็ไม่เจอ เออสันนิษฐานว่ามีน้าชายมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเข้ามาแล้วออกไปก็ไปตามดูก็ไม่เห็นเออก็เอ๊ะใครบ้างนะมีพิรุธอะไรอย่างเงี้ย เออน่าจะเป็นกลุ่มคนในครอบครัวก็คุยกันนะ พอคุยกันแล้วทีเนี้ยอืมเอ่อลุงพลเนี่ยวันที่วันที่สิบสี่ขึ้นไปแล้วก็ไปเจอเอ่อไปเจอเอ่อสภาพศพเช่นนั้นนะครับ ก็เลยคิดถึงน่าจะคิดถึงนะเออพี่หลวงเดาเอานะน่าจะคิดถึงอ่ะกลุ่มบุคคลที่ต้องสงสัย เอ่อซึ่งก็พุ่งเป้าไปโอ้หวยไปออกกับคุณคุณพี่สมคิดนะ
ค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ตัดออกมาจากไลฟ์ของดาบมาไกลนะคะที่ใส่แคปชั่นไว้ว่าเศษดินเส้นขนหลักฐานพอฟ้องแต่จะพอฟังว่าจำเลยมีความผิดหรือไม่ปัญหาที่ต้องวินิจฉัยนะคะ ทีนี้ดาบมาไกลก็เอาไอ้ตรงนี้มาพยายามวินิจฉัย แต่ถามว่าเป็นการวินิจฉัยที่กลางไหมดิฉันว่าไม่กลางเพราะทุกจุดที่เอ่ยอ้างเข้ามาในการวิเคราะห์ของดาบมาไกลเป็นการวิเคราะห์ บวก ทางฝ่ายจำเลยอย่างเดียวเท่านั้น ทุกอันทุกข้อที่มีคนถามเข้ามา ดาบมาไกลอธิบายเป็นบวกอย่างเดียวกับทางฝ่ายจำเลย ทั้งที่ในความเป็นจริงมันมีอะไรบางอย่างที่ดาบมาไกล น่าจะรู้แต่ไม่ยอมพูดถึง ยกตัวอย่างนะคะ เรื่องนี้ มีคอมเมนต์ถามเข้ามาว่าอยากให้ดาบมาไกลเนี่ยวิเคราะห์ตรงที่ตอนที่ไอ้พวยขึ้นไปพบศพแล้วก็มีการกรีดเสียงร้องร่ำไห้และมีการชี้โบ๊ชี้เบ๊ชี้บอกชัดเจนคนร้ายเป็นใครไม่เชิงว่าเป็นใครนะคะช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คือการบอกช่วงอายุได้แสดงว่าในหัวเขาต้องมีอยู่แล้วว่าคนร้ายคือใครนะคะ หนีไปทางโน้นทางนี้ให้สั่งให้เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับคนคอมเมนต์เนี่ยก็ถามว่าดาบมาไกลคิดว่าอย่างไร ถ้าดาบมาไกลเป็นกลางจริงๆ อย่างที่ก่อนหน้าที่จะกลับมาอยู่ฝั่งจำเลยนี่นะคะตอนที่อยู่ฝั่งโจทก์ดาบมาไกลเคยวิเคราะห์ในจุดนี้ไว้อีกอย่างหนึ่งว่านี่เป็นจุดพิรุธน่าสงสัย เหมือนคนทั่วๆไป เหมือนคนทั่วๆไปที่ พอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรไม่ว่าจะเป็นในข่าวคนในสื่อหรือ นักวิเคราะห์อะไรก็ทำที่ก็บอกว่าเออเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลก ตรงจุดเนี้ย เป็นเรื่องแปลกที่ทำไมชัยพลออกท่าทางมากขนาดนั้น แต่ดาบมาไกลวันนี้มาอธิบายว่า มันน่าจะเป็นปกติเพราะเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกหลานที่เขารักก็คือ การร้องไห้ตรงนั้นไม่แปลกนะ ก็คือเขาเป็นคนในครอบครัวพอไปเห็นสภาพตรงนั้นก็น่าจะรู้สึกตกใจจะให้หัวเราะหรือยังไง มีช่วงเลยตอนนี้ฉันไม่ได้เอามาลงนะคะพูดทำนองว่าลุงพลไปเห็นภาพหลานตัวเองตายอย่างน่าสลดสังเวชแบบนั้นเนี่ย การร้องไห้ไม่แปลกจะให้ลุงพลหัวเราะหรือยังไง คำอธิบายของดาบมาไกล คำอธิบายของดาบมาไกลเนี่ยทำให้ดิฉันสงสัยว่าดาบมาไกลไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้หรือ ว่าชัยพลไม่ได้ร้องไห้ในวูบแรกที่เห็น แต่มาร้องไห้ตอนที่มีสื่อมีคนอื่นมีชุดอื่นเจ้าหน้าที่ขึ้นไป คนเราถ้าตกใจเห็นภาพน่าสลดสังเวชหลานตายมันควรจะร้องทันทีไหมคะ เอาเข้าจริงๆพอดาบมาไกลพูดไปไกลๆดาบมาไกลก็บอกว่าเออมีคนพูดว่าเขาไม่ได้ร้องในวูบแรกไม่ใช่แค่มีคนพูดนะคะดาบมาไกล เรื่องนี้มันเข้าสู่ศาลนะคะ นายสมบัติกับนายบีซึ่งเป็นเพื่อนของพ่ออนามัยคนที่พ่ออนามัยคิดว่าจะฝากกระเป๋าเป้ขึ้นไปนั่นแหละแต่ ไอ้พวยเนี่ยไปแย่งเอาซะก่อนสองคนนี้พยานสองคนนี้ให้การเบิกความตรงกันว่า ไอ้พวยไม่ได้ร้องในวูบแรกในวูบแรกที่เห็นมีท่าทีสงบ มีการวนสำรวจมีการดู ไปรอบๆแล้วก็นั่งรอ เจ้าหน้าที่ที่จะขึ้นมาคือพอพบก็มีการส่งวิทยุโทรศัพท์หรืออะไรไม่รู้มีการส่งข่าวไปว่าเจอศพแล้ว ให้เจ้าหน้าที่ชุดที่คือเจอแล้วให้เจ้าหน้าที่ชุดที่สองเนี่ยพาเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วก็มีนักข่าวขึ้นมานี่นะคะ ระหว่างนั้นทุกคนก็จะดับไฟแล้วก็นั่งรอที่มันมีเรื่องเล่าว่า มีใครรับโทรศัพท์มีอะไรนั่นแหละค่ะ ทุกคนก็สงบและนั่งรอ พอชุดที่สองพร้อมนักข่าวขึ้นมาถึงนั่นแหละค่ะ ไอ้พวยถึงได้แหกปากร้องไห้วิเวกวิเวเวโหวแบบไม่มีน้ำตา ดาบมาไกลรู้ตรงนี้แล้ว แต่เวลาตอบให้พวยตอบอย่างบัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่นพยายามจะตอบเข้าข้างไอ้พวยว่าเป็นเรื่องปกติที่มันจะร้อง ถ้ารู้ว่ามันไม่ได้ร้องในวูบแรกไม่ควรจะบอกว่ามันก็ธรรมดานะเห็นอันนั้นมันต้องตกใจมันเห็นครั้งแรกมันทำไมไม่ร้องครั้งแรกเลย ทำไมถึงต้องเก็บมาร้องตอนที่มีกล้อง ทุกคนที่ทุกคนเขาสงสัยไม่ใช่สงสัยที่มันร้องหรอกค่ะ เขามาสงสัยว่า ทำไมถ้ามึงตกใจหลานตายจริงๆมึงไม่ร้องตั้งแต่แรกไอ้พวยมันควรจะนอนอยู่ปลายเท้า แล้วก็ร้องไห้คางหงิงๆจนสื่อมาพบนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งสงบจิตสงบใจทำสมาธิมีสติสตังครบถ้วนแต่พอ กล้องมาแสงไฟมาเท่านั้นเองไอ้พวยร้องทันทีที่คนเขาสงสัยเขาสงสัยตรงนี้ค่ะแต่ดาบมาไกลกลับไม่สงสัยกลับมาแก้ตัวแทนไอ้พวยได้ว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ร้องไห้จะให้หัวเราะเหรอ อย่างนี้เรียกเป็นกลางนะคะ
เอาตอบผมหน่อยคนร้ายจะแสดงพิรุธให้คนเห็นไหม เออ ถูกไหม คนร้ายที่ไปอยู่ในที่เกิดเหตุตามประสบการณ์ผมนะมันมักจะเงียบๆนะอืมจะเงียบๆเออเหมือนกันผมไปตรวจที่เกิดเหตุกับพนักงานสอบสวนเนี่ย เออบางครั้งเนี่ยคนร้ายแม่งมายืนกอดอกอืมมาดูว่าตำรวจเก็บอะไรได้บ้างตำรวจทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม เออตำรวจสงสัยใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ดูข่าว มันก็ดูข่าวอืมผมมั่นใจว่าคนร้ายจะไม่แสดง ไม่แสดงพิรุธตนให้เป็นที่สงสัยอ่ะอืมแล้วอยู่ดีไปแหกปากกลางหน้าหน้ากล้องโทรทัศน์ทั่วโลกเลยเนี่ยเขาถ่ายทอดทั่วโลกอ่ะมันจะรอดเหรอท่านเป็นคนร้ายอ่ะ อ่าผมผมคิดมุมนี้ด้วยนะเออแน่นอนมันก็มีเหตุมีผลนะคุณร้องไห้ไม่มีน้ำตานะลุงพล วันนั้นถ้าคุณมีน้ำตาหน่อยนะน้ำตาไหลพากๆมานะโอโอเคเต็มร้อย แต่คุณร้องแบบไม่มี เอ่อคุณร้องแบบไม่มีน้ำตาแล้วไอ้กล้องทีวีแม่งก็ซูมไปขยายมาเห็นชัดนะว่าไม่มีนะเออถูกไหม
ค่ะจากนั้นก็มีคนคอมเมนต์พยายามจะบอกว่าแต่มันดูมีพิรุษนะ มันดูมีพิรุษทำไมต้องรีบร้องไห้เสียงดังอะไรขนาดนั้น เพราะว่าตามหลักอาชญาวิทยานี่นะคะมีหลายๆคนมองว่าคนละการที่ไอ้พวยเนี่ย ร้องไห้แล้วชี้โบ๊ชี้เบ๊บอกว่าคนร้ายหนีไปคือ ป้ายความผิดให้คนอื่น อันนั้นเป็นเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจคือพยายามป้ายความผิดให้คนอื่นคนร้ายมักจะอย่างนี้นะคะป้ายความผิดให้คนอื่น ดาบมาไกลก็พยายามชี้แจงแทนว่าในความคิดของเขาเนี่ย คนถ้ารู้ถ้าตัวเองเป็นคนร้ายรู้ตัวอยู่ว่าตัวเองเป็นคนทำเนี่ย จะไม่แสดงอะไรออกนอกหน้านอกตาหรอกจะต้องเงียบๆนิ่งๆดีกว่า เรื่องอะไรจะมาทำเป็นจุดสนใจ อันนี้เป็นการแก้ตัวของดาบมาไกลที่จะบอกว่าการร้องไห้ของไอ้พวยมันไม่ใช่พิรุธหรอกถ้ามันเป็นคนร้ายมันจะทำพิรุธให้คนมาสงสัยทำไม การที่มันไปร้องไห้และมีพิรุธแปลว่ามันไม่ใช่คนร้ายแปลว่ามันออกมาจาก อะไรปกติของมันนี่แหละค่ะ ซึ่ง เอาอย่างนี้นะคะซึ่งดาบมาไกลคงจะไม่ยอมรับตรงที่ว่า ไอ้พวยเนี่ยไม่เพียงแต่จะชี้โบชี้เบ ก่อนหน้านั้นที่จะชี้โบชี้เบระหว่างที่นั่งรอ ระหว่างที่นั่งรอให้ชุดที่สองขึ้นไปเนี่ยไอ้พวยยืมโทรศัพท์ของนายบี โทรลงมาบอกข้างล่างโทรลงมาที่มือถือของยายสมควรโทรลงมาบอกว่า เนี่ยคนร้ายคนที่ทำหลานนะคะ คนที่ทำหลานคือ นายสมคิด กับ นายแอม คนข้างบ้านนั่นแหละค่ะ มันไม่เพียงแค่นั้นนะคะแล้ว ไอ้พวยก็ยังเอาตรงเนี้ยนะคะ ไปเล่าในโหนกระแสอีกโดยบอกว่าพ่อแม่น้องเนี่ยเป็นคนสงสัยซึ่งแม่น้องบอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้สงสัยแอมแต่เขาสงสัยไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแอม แต่ไอ้พวยนี่พยายามจะเน้นจะยัดเยียด ว่าสงสัยแอมยัดเยียดให้พ่อแม่น้องสงสัยแอมมีการโทรลงมาบอกกับยายสมควรด้วยว่าเนี่ย ไอ้สองคนนี้เอ่ยชื่อชัดเจนไอ้สองคนนี้เป็นคนทำหลานตรงนี้น่าสงสัยไหมคะทำไมเขาถึงพยายามออกชื่อใครบางคน ออกให้มาชัดเจน แล้ว ป้ายสีว่าพ่อแม่น้องเป็นคนสงสัย แม่น้องบอกชัดเจนว่าเขาไม่ได้สงสัยเพื่อนบ้านแต่สงสัยไอ้คนขาจรที่มาหาเพื่อนบ้านว่ามันมาเอาลูกกูไปหรือเปล่า ไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาบ้านแอมนั่นแหละค่ะทีนี้ดาบมาไกลมาเล่าว่า แต่ก่อนตัวเองเคยไป ตรวจเอ่อ ที่เกิดเหตุนะคะ ออกไปที่เกิดเหตุด้วย ก็จะเคยเห็นอยู่ว่าบางทีคนร้ายเนี่ยก็จะมาป้วนเปี้ยนแอบดูเพื่อที่จะดูว่าตำรวจได้อะไรไปบ้าง พฤติกรรมตรงนี้นะคะ เหมือนกับคนร้ายไม่แสดงตัวนะคือตอนนั้นเนี่ยคนร้าย ไอ้คนร้ายที่ดาบพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่มีหน้าที่ต้องมาแสดงตัว คือมันไม่ได้เป็นคนในครอบครัวไม่ได้เป็นอะไรเลยถ้าอยู่ไม่อยู่จะออกมาแสดงตัวมันก็จะมีพิรุธ มันก็จะกรอดูจ้องดูเงียบๆแต่ไอ้พวยเนี่ย ดาบมาไกลพยายามจะบอกว่าไอ้พวยที่แสดงตัวอย่างนั้นเนี่ยแปลว่ามันไม่มีพิรุธถ้ามันเป็นคนทำมันจะแสดงตัวให้ตัวเองมีพิรุธทำไม เราต้องรู้จักสันดานไอ้พวยค่ะ ไอ้พวยมันคงคิดของมันว่าการทำแบบนั้นจะทำให้มันไม่มีพิรุธ มันเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่นทินแสเข่งก็บอกไว้ไพ่ของอาจารย์ชัญญาก็บอกไว้ มันเป็นคนคิดนอกรอบนอกกรอบมันคิดไม่เหมือนคนอื่นมันคิดว่าถ้ามันแสดงความเสียใจแสดงอะไรอย่างนี้ชัดเจน คนจะไม่สงสัยมันจะเห็นว่าเนี่ยมันสลดมันตกใจจริงๆนะเหมือนเพิ่งเคยเห็นศพหลานครั้งแรก คนจะไม่สงสัยมันแต่ที่ดาบมาไกลพูดว่าเวลาไปเอ่อที่เกิดเหตุเนี่ย บางทีก็จะมีคนร้ายมาซุ่มมาคือมาเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อไทยมุงมามุงอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะดูว่าตำรวจได้เบาะแสอะไรไหม นั่นเป็นพฤติกรรมของไอ้พวยหลังจากนั้นที่ใครขึ้นเขาไอ้เวรนี่ต้องขึ้นด้วย จ้องขึ้นไปเพราะอยากรู้ว่าเขาได้อะไรเขาเจออะไรบ้างไหม เขา เรียกไป จำลองเหตุการณ์ตอนเดินตามหามันยังไม่ถูกเรียกแต่มันต้องไปจ้องรอดูด้วยเห็นตำรวจเอารูปอะไรให้ใครดูมันก็อยากรู้ว่ารูปใครมันต้องการจะรู้ค่ะมันมีลักษณะของคนร้ายและเป็นจุดที่ทำให้ตัวมันเองมีพิรุธอยู่ตลอดเวลามันมีลักษณะของคนร้ายที่อยากจะรู้ว่าตอนนี้การสืบสืบไปถึงไหนแล้ว กูไปทิ้งเบาะแสอะไรไว้หรือเปล่าเขาได้เบาะแสอะไรยังไงบ้าง นี่เป็นพิรุธของไอ้พวยค่ะ ในความคิดส่วนตัวของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่าการที่ไอ้พวย เอ่อร้องห่มร้องไห้ไม่มีน้ำตาต่อหน้าสื่อโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ถึงมันจะเป็นพิรุธแต่ยังไม่หนักเท่าพิรุธอีกอันหนึ่งในคืนวันนั้น พิรุธคืออะไรรู้ไหมคะ พิรุธคือการที่มันสงบ สติ แล้วนิ่งได้มากจริงๆ ในการเจอศพครั้งแรกราวกับว่ามันได้เห็นศพนี้มาก่อนแล้ว มันอาจจะได้เห็นศพนี้มาก่อนตอนที่มันขึ้นมากับเมียเพื่อกระทำต่อศพ ตรงนี้ล่ะค่ะสำหรับดิฉันเป็นพิรุธคนถ้ารักหลาน นายบัตรเห็นยังตกใจคนอื่นเห็นก็ตกใจแต่ไอ้พวย นิ่ง เงียบ เหมือนกับว่าเคยเห็นศพน้องชมพู่ในสภาพนั้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนี่แหละค่ะคือพิรุธที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคืนวันที่สิบสี่
อ่ะสมมติสมมติสมมติผมเป็นคนกระทำ สมมติหลวงมาไกลเป็นผู้กระทำ ผมจะเอาศพไปวางแผ่อยู่ตรงนั้นเหรอครับ ผมจะเอาศพไปวางไว้ตรงนั้นเหรอครับ เออพี่น้องประชาชนคนละแวกนั้นเขาก็ขึ้นหาของป่า เขาก็ขึ้นเก็บหาของป่าหาเห็ดหาผักหวานหานู่นนี่นั่น ไม่คิดเหรือว่าจะมาเจออ่ะ อืม ถ้าผมเป็นคนร้ายผมจะเอาผมจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง ขุดดินฝังไหมเผาเลยไหมอืม เออถ้าผมเป็นคนร้ายนะเฮ้ยทำลายหลักฐานให้เรียบเลยอืมให้เรียบเลยช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูแล้งด้วย ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูแล้งด้วยนะเออผมเอาไปวางไว้ที่มันแบบรกๆอ่ะเออที่มันแบบรกๆเอ่อมีฟืนมีไฟเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะอืมเออผมเอาไปวางไว้เสร็จผมจุดไฟไหม้ป่าแม่งไปเลย ใช่ไหมท่านบุษบาเป็นเหตุเป็นผลไหมเป็นไหมเออเฮ้ยผมเป็นคนร้ายผมเอาเด็กสิบขวบไปวางไว้เออตายแล้วไปวางไว้ ผมเผาป่าเลยแหละผมบอกให้ <laughs> เออแล้วบอกแม่งไฟป่าเออไฟป่าเว้ยเออได้ไหมแล้วไฟมันก็ไหม้ทำลายหลักฐานโอ้การชันสูตรอัตลักษณ์ยากกว่าเก่าอีกรับรองไม่เจอหรอกเส้นขน <laughs> เอามาพูดอย่างนี้นะจะโกรธจะเกลียดก็แล้วแต่นะเออถ้าผมเป็นคนร้ายนะอืม ถ้าผมจะมาเทียบว่าเอ้ยมันมันต้องการจะซ่อนเร้นอำพรางทำลายเนี่ย อันนี้ผมมันเหมือนมันจงใจอ่ะ แล้วรองเท้าของน้องก็ดันเอาไปวางในเส้นทางธรรมชาติ เออเส้นทางที่ชาวบ้านเขาเที่ยวอ่ะจนคุณยายตุลน่ะคุณยายตุลเดินไปหาเห็ดหาของป่าหาผักหวานไปจ้าเอ๋เข้ากับรองเท้าวางอยู่ในเส้นทางมองซ้ายมองขวาของใครวะยายตุลจึงหยิบขึ้นมาวางไว้บนโขดบนก้อนหินบนก้อนหินน่ะนี่ก็คือหลักหนึ่งใช่ป่ะครับอืมเออ แล้วถ้าเป็นคนร้ายต้องการไม่อยากให้ใครเห็นร่างของน้อง เชกเช่นกับเสื้อของน้องทุกวันนี้หาไม่เจอ ทำไมอยากให้เจอทำไมอยากให้เจอร่างของน้องแต่ไม่ยอมให้เห็นเสื้อของน้องอ่ะ เอออย่าลืมนะว่าน้องใส่เสื้อก่อนออกจากบ้านในเช้าวันที่สิบเอ็ด ถึงทุกวันเนี้ยเสื้อยังหาไม่เจอเลย เออ
ดาบคิดว่าตัวเองคิดตรงนี้ได้แล้ว ทีมงานที่ทำคดีนี้จะคิดไม่ได้เหรอคะเขาก็คิดเหมือนกัน แต่ดาบคงไม่รู้หรือไม่ยอมรับรู้ที่เขามองว่าที่เขามองว่าคนทำต้องเป็นคนใกล้ชิดและต้องเป็นคนที่รักเด็กด้วยก็คือการ ทิ้งไว้ตรงนั้นแล้ววางเบาะแสให้คนได้เห็นนั่นคือต้องการ ให้เด็กได้รับการทำพิธี พิธีศพอะไรอย่าง ปลดปล่อยวิญญาณอย่างถูกต้องตามประเพณีนั่นคือความรักไม่ฉันไม่รู้ว่าเราจะใช้คำว่าการุญยฆาตได้ไหมในในลักษณะนี้นะคะ นั่นคือว่าคนที่ทำเป็นคนที่รักเด็กมันยิ่ง เจือสมกับ คำว่าพลั้งมือ แล้ว ต้องเลยตามเลย ในตอนที่เราเป็นทีมเราเคยมองว่า ทำไมเขาถึงเอาไปทิ้งไว้ในที่ที่มันไกลที่ว่าเด็กอาจจะเดินไปไม่ได้ล่ะน่าจะทิ้งไว้ในจุดที่ว่าเฮ้ย เด็กควรจะเดินไปได้เองตาเดินไปเสียชีวิตเอง ทีนี้มันอย่างนี้เขาไม่ได้ตายแล้วทิ้ง เขาเอาไปทิ้งยังไม่ตาย ถ้าเอาไปทิ้งยังไม่ตายเอาไปทิ้งในที่ที่ต่ำๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ถ้ามีคนหาเจอก่อนตายซวยสิสิ่งที่เขาต้องการคือปิดปาก ถึงต้องเอาไปทิ้งในจุดที่คิดว่ากว่าจะเจอเนี่ย มันต้องใช้เวลาแล้วเด็กไม่น่าจะรอด แต่การที่วางเบาะแสต้องการให้คนเจอก็เพราะว่า ความรักความเมตตาที่มีต่อเด็กคนนั้น ต้องการให้ เหยื่อเนี่ยได้ รับการทำพิธี ทางศาสนาอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องให้เจอ นี่แหละค่ะคือจุดที่ทีมสืบสวนสอบสวนนักวิชาการทั้งหลายอาชญาวิทยามาประชุมสุมหัวกันแล้วถึงมองว่า คนร้ายน่าจะต้องเป็นคนใกล้ตัวเพราะถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่รักเด็กคนนี้ก็คงจะทำเหี้ยๆอย่างที่ดาบบอกละค่ะจุดไฟเผาป่าแม่งเลย ไอเดียดีเนาะ <laughs> ฟังแล้วไอเดียแม่งโคตร <laughs> นี่แหละค่ะคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าดาบเป็นกลางจริงหรือเปล่าคะ ตั้งแต่ต้นตลอดคลิปมา ดาบพยายามจะบอกว่า ไอ้พวยไม่ได้เป็นคนทำ เพราะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้พิรุธทุกอย่างของไอ้พวยดาบแก้ให้หมดเลย ถ้าไอ้พวยมันทำจริงมันจะไปทิ้งไว้ตรงนั้นทำไมจะวางเบาะแสทำไมล่ะ นั่นน่ะสิคะแล้วถ้าเป็นคนร้ายอื่นล่ะ มันจะวางเบาะแสทำไมคะให้เจอ มันน่าจะเผาป่าไปอย่างที่ดาบว่าอย่าบอกนะคะว่าเด็กเดินไปตายแล้วก็หั่นผมตัวเองน่ะมันมีคนอยู่กับเด็ก มันต้องมีคนอยู่กับเด็ก จุดบอดของไอ้พวยในเรื่องนี้ที่มันโดนจับได้ตอนนี้มันอาจจะอยากจะทิ้งหัวตัวเองก็ได้ว่า กูไม่น่าหั่นผมหลานเลย กลายมาเป็นอะไรที่มัดตัวกูแน่นยิ่งกว่าหมอยอีเถิกอีก